รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกแปด นะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ ดาวใหญ่ทั้งสามดวงก็คือดาวราหู ดาวเสาร์ดาวพฤหัส ได้ย้ายราศีในครั้งประวัติศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะเริ่มส่งผลอย่างจริงจังเนี่ยตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปเลย ฉะนั้นหลายคนเนี่ยจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เดือนนี้นะครับ อาจารย์ได้ทำคลิปรายละเอียดของดาวใหญ่ย้ายเอาไว้ให้เรียบร้อย ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูในช่องได้นะครับ และที่สำคัญอาจารย์ได้ทำคลิปจัดลำดับคนดวงดีหลังจากที่ดาวใหญ่ทั้งสามดวงย้ายเรียบร้อยนะครับ ก็ไปติดตามรับชมกันได้นะครับในช่องนี้และเหมือนเดิมนะครับในทุกคลิปในช่องของอาจารย์นี้ อาจารย์จะใช้คำว่าลัคนานะครับคำว่าลัคนากับราศีเนี่ยจะมีความแตกต่างกันมากเลยคำว่าลัคนาจะต้องใช้ห้าเรื่อง วันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดผูกออกมาเป็นลัคนานะครับ ส่วนราศีเนี่ยจะใช้เพียงวันที่และเดือนนะครับ ยกตัวอย่างอาจารย์เกิดวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภานะครับ ก็คือราศีพฤษภแต่เวลาผูกลัคนาแล้วเนี่ยเมื่อเอาวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดมาผูกลัคนากับสถานที่เกิดด้วยเนี่ยปรากฏว่าลัคนาอยู่ที่ลัคนากันนะครับ ฉะนั้นเวลาดูดวงก็ต้องไปดูที่ลัคนากันถึงจะมีความแม่นยำนะครับ ใครที่ไม่รู้ลัคนาตัวเองนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Line at OpenDown หรือพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับ ให้อาจารย์ได้มาทำคลิป ให้ความรู้ให้กำลังใจทางด้านโหราศาสตร์แบบนี้นะครับ เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ก็สามารถร่วมสนับสนุนช่องได้ โดยสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ ลัคนากันมิถุนายน สองห้าหกแปด นะครับ ชาวลัคนากันเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพุธ ในเดือนมิถุนายนนี้ดาวประจำตัวจะมีการโคจรเสริฐ เดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมาก และจะย้ายไปถึงสองราศีเลยทีเดียวนะครับ จะส่งผลดีให้ชาวลัคนากันเนี่ยเกิดความก้าวหน้าทั้งการงานทั้งภาพรวมของชีวิตโดดเด่นมากทีเดียวนะครับ สองมิถุนายนดาวศุกร์โคจรเสริฐ เสริฐคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมาก และดาวศุกร์เนี่ยเป็นตัวแทนของการเงินเป็นตัวแทนของความสุข อีกทั้งยังเป็นเจ้าเรือนการเงินอีกด้วยนะครับ จะโคจรเสริฐเข้าสู่เรือนมรณะนะครับ คำว่ามรณะเนี่ยมันก็หมายถึงการจบการเปลี่ยนการจากฉะนั้นช่วงต้นเดือนเนี่ยชาวลัคนากันเนี่ยอาจจะต้องใช้เงิน ไปทำอะไรบางอย่าง บางคนใช้เงินรักษาสุขภาพบางคนเสียเงินโดยที่ไม่น่าจะเสียอย่างนี้นะก็ต้องวางแผนกันดีๆด้วยนะครับสามมิถุนายนดาวพุธโคจรเสริฐ เข้าสู่เรือนการงานนะครับดาวพุธก็เป็นดาวประจำตัวและยังเป็นเจ้าเรือนการงานพอโคจรเสริฐเข้าไปเนี่ยนะครับยังได้ตำแหน่งพิเศษเป็นเกษตราธิบดีเกิดความหนักแน่นมั่นคงมีกำลัง ชาวลัคนากันเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสได้งานมากขึ้นจิตใจมุ่งมั่นกับงานวางแผนจัดการการงานงานมากขึ้นเกิดความก้าวหน้าเกิดความเจริญรุ่งเรืองทางการงานนะครับหกมิถุนายนดาวอังคารโคจรย้ายราศี ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนมรณะเป็นเจ้าเรือนสัจชะนะครับพอย้ายราศีเนี่ยก็ย้ายไปอยู่ที่เรือนวินาศ มรณะไปเป็นวินาศนั่นก็หมายถึงว่าใครที่เคยเจ็บป่วยอยู่ เวลาดาวอังคารย้ายแล้วก็จะคลี่คลายสุขภาพจะดีขึ้นอาการเจ็บป่วยก็จะหายดีมีความสุขความสบายใจมากขึ้นนะครับ ใครที่ทำธุรกิจอยู่มีโอกาสเซ็นสัญญามีโอกาสวางแผนบางคนกำลังอยู่ในช่วงเสนอราคาคุยเจรจาล็อบบี้อะไรต่างๆตรงนี้ก็จะเป็นผลดีเกิดความสำเร็จทางการงานในอนาคตอันใกล้นี้นะครับอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้อาจารย์กำลังสร้างเรือนกรรมฐานเพื่อใช้สำหรับการเรียนการสอนทั้งสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเพื่อผู้ปฏิบัติธรรมทั่วไปนะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยจะสอนกันอยู่ในบ้านที่พักอาศัยของอาจารย์เองโดยอาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาที่อาจารย์ได้เรียนรู้กับบรมครูหลวงปู่โลกอุดรและพระอาจารย์ประจำวิชาอีกหลายท่านนะครับขณะนี้สถานที่คับแคบไม่เพียงพอในการต้อนรับคณะศิษย์และผู้ที่เดินทางมาเรียนสมาธิปฏิบัติกัน จึงได้รวมตัวกันกับกลุ่มลูกศิษย์สร้างเรือนกรรมฐานนะครับซึ่งบุญกรรมฐานนี้ถือเป็นบุญใหญ่ที่สุดเลยเป็นบุญที่มีอานิสงส์มากนะครับสามารถช่วยแก้ปัญหาชีวิตใครที่มีอุปสรรคติดขัดเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายปฏิบัติสมาธิกรรมฐานโรคมะเร็งยังหายได้ก็มีให้เห็นมามากมายนะครับ หรือชีวิตติดขัดดวงตกเข้ากรรมฐานอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็ทำให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมได้ปัญหาอุปสรรคก็คลี่คลายเปลี่ยนแปลงได้อย่างน่าอัศจรรย์นะครับใครที่สนใจอยากร่วมสร้างมหากุศลใหญ่บุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่สร้างเรือนกรรมฐานนี้เมื่อมีคนมาเรียนเรามีส่วนร่วมในการสร้างเรือนกรรมฐานก็จะได้รับผลบุญอานิสงส์ไปด้วย ท่านใดสนใจอยากร่วมสร้างบุญใหญ่สร้างเรือนกรรมฐานนะครับก็สามารถติดต่อร่วมบุญสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ สิบห้า มิถุนายน ดาวอาทิตย์โคจรย้ายราศี ดาวอาทิตย์เป็นต้นกำเนิดของชีวิต และเป็นดาวที่จะไปชาร์จพลังงานให้กับดาวดวงอื่นด้วยนะครับ เมื่อย้ายราศีแล้วเนี่ยยังได้ตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์เป็นถึงราชาโชค ตรงนี้จะโดดเด่นมากเลย ราชาโชคก็เหมือนโชคของพระราชาอย่างนี้เลยนะครับ ไปร่วมกับดาวพุธ ไปร่วมกับดาวพฤหัสที่โคจรย้ายราศีตั้งแต่เดือนพฤษภาจะส่งผลดีให้เกิดความร่วมมือ เกิดความสนับสนุน เกิดความสำเร็จในการงาน ใครที่วางแผนเอาไว้แล้ว ก็จะเกิดการขับเคลื่อนเดินหน้านำสู่ความเจริญรุ่งเรืองทางการงานนะครับ ยี่สิบสาม มิถุนายน ดาวพุธโคจรเสิร์ชอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดาวพุธก็เป็นดาวประจำตัวและเป็นเจ้าเรือนการงานด้วย พอเสิร์ชเนี่ยย้ายราศีเข้าสู่เรือนลาภะ ลาภะก็หมายถึงโชคลาภ หมายถึงโอกาส จะมีโอกาสดีๆ เกิดความสำเร็จทางการงานและการเงิน เกิดการเปลี่ยนแปลง ขับเคลื่อนเดินหน้า ใครที่รอคอยอะไรอยู่ ก็จะเกิดความสมหวังสำเร็จสมปรารถนาอย่างดีทีเดียวนะครับ อิทธิพลของดาวใหญ่สามดวงนะครับ ที่ย้ายราศีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเนี่ย จะส่งผลดีมากๆนะครับ ให้กับชาวลัคนากันย์ จะเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดความสำเร็จ โดยเฉพาะการงานความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ เกิดการขับเคลื่อนเดินหน้าในสิ่งที่คาดหวังและปรารถนา จะมีคนมาช่วยส่งเสริมเกื้อกูล เกิดความสุขสบายใจเลยทีเดียวนะครับ อาจารย์ได้ทำคลิปดาวใหญ่ย้ายเอาไว้ให้แล้วนะครับ ทั้งแบบภาพรวม การเงินการงานความรักสุขภาพ และแบบแยกดวงดาว ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวราหูแยกโดยเฉพาะไว้ให้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ให้รีบไปดูในช่องได้นะครับ เลขมงคลประจำเดือน หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หก
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line at Open Down
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่มกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วย เวลาที่อาจารย์ลงคลิปอะไรนะครับ เมื่อกดกระดิ่งเอาไว้เนี่ย ก็จะได้รับชมได้ทันที ใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับ อาจารย์มีกลุ่ม Open Chat นะครับ เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ ก็สามารถที่จะกดที่ลิงก์เข้ามาพูดคุยกันได้ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากสนับสนุนช่องนะครับ ให้อาจารย์ได้มาทำคลิปให้ความรู้ให้กำลังใจทางด้านโหราศาสตร์แบบนี้นะครับ เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ก็สามารถร่วมสนับสนุนช่องได้ โดยสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ